ชน
ค่าย
สาขาชัยภูมิครับ
อ่า ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
อาทิตย์หนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สาขาชัยภูมิครับ
ค่ายนี้อยู่ตรงไหน
อยู่แถวนนทบุรีครับ
<laughs> มีใครเป็นคู่เป้าสาวเรามั้ง
เพื่อนเพื่อนๆนะครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายชื่อกันเนาะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยสี่เอ้ยสูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
สามสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเสือพันล้าน เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย แล้วเราดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
เดินครับ
เขามวยสไตล์อะไร
เดินครับ
อ๋อวันนี้มาต่อยกับเขา เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ครับดักแทง
แกตามสไตล์เราเลย มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเนาะ ล่าสุดไปต่อยไหนมา
ค่ายสามารถครับ
อ๋อ เป็นไงมั่ง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอ อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่
ยี่แปดครับ
ยี่แปดนี้ต่อยเวทสามสิบกิโลเนาะ ใหญ่ไปไหม
ไม่ครับ
อืมสบายสบายๆเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง มาผ่านเลย เดี๋ยวรอช่างจริงอย่างเดียวเนาะ ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่าย อ่า มาแจ้งเกิดที่นี่นะ ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
ประมาณโลเดียว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณยี่สิบกว่า
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
เด็กชัยภูมิอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ อ่ะขอให้โชคดี ขอบคุณมากครับ โอเคครับ
สวัสดีครับผมเสือพันล้านเสือหุ่นมวยไทยครับ
อ่า ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เสือหุ่นมวยไทยครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
อยู่ชลบุรีครับ
อยู่ชลบุรี และอยู่นั่นมีใครเป็นผู้เป้าซ้อมแล้วมั้งครับ
เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆในค่าย
อ่า ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆ ตอนนี้
สามสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มือเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรสายชนเนาะ ไม่เคยต่อยกันเลย ครั้งแรกด้วย แล้วเรารู้ยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน ได้ดูยัง
ฝีมือ
อ่าวันนี้มาเจอเขา วางเกมวางแผนยังไงดี
ตามสไตล์
ต่อยตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเนาะ ล่าสุดต่อยไหนมาครับ
ชลบุรีครับ
ที่ชลบุรีอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะด้วย วันนี้เลยมาที่กรุงเทพนะ
ครับ
เคยมาต่อยกรุงเทพยัง
ยัง
ยังเลยวันนี้มาช่างต่อยเนาะ วันนี้ต่อยที่เวทสามสิบกิโล
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
พอดีครับ
มาพอดีเลย เดี๋ยวรอช่างจริงอย่างเดียว
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเนาะ ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณห้า
ห้า
ห้าขีด
ห้าขีดก็เกือบโลนึงได้ อ่า ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สามสามครับ
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
เด็กชลบุรี อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ อ่ะขอให้โชคดี